นะครับไม่รู้เป็นใครนะครับไม่รู้เป็นญาติฝ่ายไหนของผอ.นะครับ อ่ะถัดมาครับหน่วยงานราชการนะครับอย่างที่ท่านเลขาพูดไปแล้วนะหน่วยงานราชการมีขนาดใหญ่เกินควร นะครับมีจริงๆบางหน่วยงานราชการเนี่ยมันมีคนมากเกินกว่างานจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปถามหน่วยงานราชการราชการจะตอบเหมือนกันหมดว่าคนไม่พอต้องการคนเพิ่ม จะเพิ่มขนาดไหนครับทุกวันนี้ยังใหญ่ไม่พออีก นะครับไปถามดูไม่มีหน่วยไหนครับบอกไม่ต้องการคนเพิ่มทุกหน่วยบอกเหมือนกันหมดต้องการคนเพิ่ม ปัญหาพอเราบอกเราจะลดขนาดราชการลงมาเราจะลดยังไงในเมื่อราชการทุกหน่วยมันพูดเหมือนกันหมดมันต้องการคนเพิ่ม นะครับอันนี้คงต้องมานั่งดูกันว่าคนขนาดไหนถึงจะพอขนาดไหนถึงจะเรียกว่ามันมีความมีประสิทธิภาพ นะครับไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับขอนินทาคณะนิดนึงนะครับคณะผมมีเจ้าหน้าที่สิบเจ็ด สิบกว่าคน นะครับอาจารย์ยี่สิบคนโอ้แทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลย นะครับมีนักศึกษาระดับปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับอยู่รวมกันแล้วอยู่ประมาณร้อยกว่าสองร้อย นะครับพูดแต่ภาษาไทยนะครับ ไปดูที่ไปดูที่ออฟฟิศของแฟนผม นะครับที่ เอ แบค นะคณะวิทย์ มีนักศึกษาอยู่รวมกันแล้วประมาณสัก ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะประมาณเกือบสี่ร้อยคน นะครับมีอาจารย์ห้าสิบคน เอาใช้เจ้าที่สามคนครับ นี่ครับนี่คือวิธีการครับ แล้วไม่ใช่เจ้าที่สามคนอย่างเดียวนะพูดได้ทั้งไทยและอังกฤษครับ ครบสูตรครับเอออย่างเงี้ยเขาเรียกมีประสิทธิภาพสามคนคุ้ม นะครับ ได้ครับเดี๋ยวผมกระชับมาให้ได้ครับได้ได้ได้ครับก็นอกนั้นแล้วหลายหลายข้อผมจะพยายามอ่านผ่านๆเป็นที่แค่หัวข้อเช่นการมีสมรรถนะต่ำคุณสมบัติไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่อย่างนี้นะครับแล้วก็ค้นพบเจอเยอะ นะครับเรื่องของระบบอุปถัมภ์นะอันนี้เยอะแยะเกิดขึ้นเยอะเรื่องการซื้อขายตำแหน่งนะครับเรื่องของการขาดระบบคุณธรรมต่างๆในระบบงานราชการนะครับการถูกแทรกแซงจากอิทธิพลทางการเมืองเช่นการแต่งตั้งยกย้ายต่างๆอันนี้เราเป็นที่รู้กันอยู่แล้วคงไม่ต้องมานั่งนินทากันซ้ำ นะครับ เรื่องการไม่พยายามถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายการเมืองนี้ขอพูดตรงนี้นิดหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาผมเคยเห็นนะครับข้าราชการคือกลุ่มผู้ซึ่งถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายการเมือง ถ้าฝ่ายการเมืองมีการตัดสินใจใดๆก็ตามที่มันผิดกฎระเบียบราชการหรือเกิดการคอร์รัปชันหรืออะไรหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อตำแหน่งหน้าที่ก็ตามข้าราชการคือหน่วยงานที่ต้องมีหน้าที่ถ่วงดุล แต่ปัจจุบันผมไม่ค่อยเห็นถ่วงดุลนะผมเห็นหัวไปด้วยกันเลย นะครับหัวไปด้วยกันนักการเมืองไปทางไหนก็ไปด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็มีแนวโน้มทำงานผิดพลาดบ่อยแล้วก็ชอบปกปิดต่างๆนะครับมีขั้นตอนปฏิบัติงานที่มากยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะครับ ไม่ค่อยใส่ใจปัญหาของประชาชนอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าประชาชนไปติดต่อหน่วยงานราชการตอนเที่ยงไม่ต้องคิดว่าจะเจอใคร นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับบริหารจัดการอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับก็คือค่อนข้างที่จะ ไม่คุ้มทุนนะครับบางเรื่องนี่ใช้ใช้เงินจนจนเกินเหตุจนไม่คุ้มกับผลงานของราชการที่ออกมานะครับ ขาดการนำวิธีการใหม่ๆมาใช้ปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยยังคงมีการจำนวนมากที่ต่อต้านเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ขอนินทานิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งขอเวลานิดหนึ่งสักครึ่งนาทีนะครับมีอยู่กรมหนึ่งครับ สามสิบปีที่ผ่านมานะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับกรมที่ดิน ไอ้ป้ายที่บอกว่าขั้นตอนการทำงานสองชั่วโมงครึ่งมีอะไรบ้างนะครับผมเคยไปกรมที่ดินครั้งแรกประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตอนนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วครับปีที่แล้วผมไปโอนไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่ง ไอ้ป้ายนั้นยังแปะอยู่เหมือนเดิมเลยครับทุกวันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์ใช้กันแล้วนะครับป้ายยังแปะอยู่เหมือนเดิมเลยสองชั่วโมงครึ่ง นะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพัฒนากันยังไงนะครับไอ้ป้ายเดิมยังแปะอยู่เลย นะครับ ก็ประชาชนก็ถึงยากนะครับอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจนะครับบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้หน่วยงานราชการเขาต้อนรับประชาชนอยู่แล้วแน่ใจเหรอครับ นะครับท่านลองเดินเข้าไปจวนผู้ว่าบอกขอพบผู้ว่าถามถามจะเจอได้จะได้เจอไหมวันนี้เราอยากเจอเนี่ยผมอยากเจอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอ่ะอดุลแสงสิงแก้วอ่ะถ้าผมเดินไปสตชวันนี้จะให้ผมเจอเปล่า มันต้องตั้งคำถามก่อนไหนบอกเขาถึงง่ายไง นะครับ นะครับก็คือมีบางข้าราชการบางหน่วยก็จะมีพฤติกรรมคือไม่ได้หมายถึงข้าราชการทั้งทุกในหน่วยหนึ่งมีครบทุกข้อนะครับถ้าถ้าในหน่วยหนึ่งมีครบทุกข้อนี่คือมันคงเจ๊งล้มละลายไปแล้วอะนะครับมันคงมีเป็นบางข้อนะครับมีพฤติกรรมหยิ่งยโสมีคติต่อความเห็นประชาชนขาดอารมณ์ขันอย่างเงี้ยนะครับก็คือเช่นพวกประเภทยิ้มไม่ค่อยเป็นน่ะแต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะครับถูกบังคับให้ยิ้มก็เริ่มยิ้มมากขึ้น นะครับก็บางคนก็ไม่ฟังความเห็นประชาชนเวลามีมีเช่นทำประชาคมต่างๆเงี้ยบางทีก็ประชาชนพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เสนอเรื่องนี้ไม่ค่อยฟังฟังเฉยๆถึงเวลาตัวเองก็ตั้งตุ๊กตาคอยไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับถัดมาก็คือไม่ยึดติดกับประชาชนนะครับไม่ยึดติดว่าประชาชนก็ต้องการอะไรไม่ลงไปดูประชาชนว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไปยึดติดกับนักการเมืองรอฝ่ายการเมืองสั่งอย่างเดียว นะครับเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับโทษทีครับรู้แก่อำนาจก่อนนะครับอ่าอันนี้เราเห็นภาพชัดเจนแค่การส่วนใหญ่จะมีจำนวนหนึ่งที่รู้แก่อำนาจช่วยใช้ใช้อำนาจต่างๆที่ตัวเองมีอยู่นะครับการไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และการคอร์รัปชันต่างๆเช่นการใช้อำนาจ หน้าที่โดยมิชอบต่างๆนะครับเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแข่งขันกันเองคุณไปดูหน่วยงานราชการนะคุณเขาแข่งขันกันแหลกลานผมเวลาผมสอนหนังสือผมจะบอกนักศึกษาเนี่ยคุณนะตอนนี้คุณสี่สี่ สี่ห้านะคุณรักกันดีนะคอยดูว่ากันเนี่ยตอนคุณแย่งสี่แปดนะคุณแทบจะเอาไม้ตีกันนะ นะครับ แข่งขันกันหนักมาก นะครับเก้าอี้มันน้อยอ่ะนะครับถูกออกแบบให้ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะยิ่งการไม่ไว้ใจผู้ใต้บังคับบัญชา ไปไหนมาไหนต้องมี paper ครับมีกระดาษจะไปไหนมาเนี่ยอย่างขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับต้องมี boarding pass ใช่ไหมไปต่างประเทศนะครับผมเคยอยู่ครั้งไปต่างประเทศต้องมี boarding pass พอกลับมาต้องมี boarding pass ส่งนะครับผมมีแต่ boarding pass ขากลับขาไปหาไม่เจอเขาบอกไม่ได้อาจารย์ต้องไปหาไม่เจอ boarding pass ขาไปอ๋อขาไปผมคงพายเรือไปนะ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของอะไรครับ เอกสารนะงานเอกสารจนเกินเหตุนะนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพอทุกอย่างเนี่ยไม่ไว้วางใจกัน ทุกอย่างมันเลยขึ้นอยู่การตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาไปหนักอยู่ที่หัวครับ ทุกอย่างแล้วแต่นายบางกรมแล้วแต่นายจริงๆครับนายสั่งทุกอย่างนะครับรองอธิบดีมีหน้าที่อย่างเดียวคือฟังอธิบดี นะครับระบบราชการเนี่ยถูกออกแบบให้ต้องโกหกเพื่อความอยู่รอดอันนี้ผมบอกได้เลยทุกหน่วยราชการมีเหมือนกันหมดครับ ถ้าคิดไม่ออกให้ไปดูโครงการทัศนศึกษาครับ ไปดูเลยไอโครงการทัศนศึกษาเนี่ยไปทัศนศึกษาไปดูงานที่นู่นที่นี่ไปเจ็ดวันดูงานครึ่งวันอีกหกวันครึ่งมันเที่ยว หรือไม่จริงจริงไหมครับ เออ ก็กลับมาทุกคนต้องโกหกเหมือนกันหมดไม่โกหกไม่ได้นะทุกคนต้องโกหกเหมือนกันหมดเลยคือเราไปทัศนศึกษาเออเนี่ยคือที่เห็นนะครับ สุดท้ายเลยนะครับการวัดความสำเร็จของหน่วยงานราชการเนี่ยเน้นวัดเชิงปริมาณครับไม่สนใจเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณถ้าท่านนึกไม่ออกเอ้เขาจะไปดูไปดูกพลอ่ะไอตัวชี้วัดทั้งหลายกพลวัดกันให้มั่วหมดเลยนะครับอะไรก็ไม่รู้ถ้ากพลท่านยังนึกไม่ออกท่านไปดูตำรวจเอาสั้นๆตำรวจเนี่ยชอบแปะป้ายไว้นะครับเดือนนี้จับผู้ร้ายได้กี่คนเดือนนี้มีจับคดีได้ทั้งหมดแปดสิบคดีเดือนถัดมาจับได้ร้อยคดีพอเดือนถัดไปเฮ้ยจับได้แค่แปดสิบทำท่าจะต่ำกว่าร้อยทำไงดีเพิ่มต้องเพิ่มตัวชี้วัดให้มันถึงร้อยนู่นนะครับ ไปจับคนแก่เล่นไพ่ตองเดี๋ยวก็เข้าไปเอง นะครับวัดแต่เชิงปริมาณรู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งนะผมพูดให้ฟังนิดหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับว่า เคยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามั้งครับนะครับที่บ้านพี่วิทยาเนี่ยเรื่องของตำรวจที่นคร เขาไปทำวิจัยว่า ในหนึ่งร้อยคดีที่ตำรวจนครศรีธรรมราช เคยจับคดีได้ มีกี่คดีที่ศาลตัดสินว่าผิดจริงเอาสุดท้ายจนศาลตัดสินเลยนะ ในหนึ่งร้อยคดี ท่านรู้ไหมครับว่าผลวิจัยออกมาว่าไง แปดคดีเท่านั้นครับจากร้อยคดีที่ศาลตัดสินว่าผิดจริง แปลว่าไอ้เก้าสิบสองคดีมันเกิดอะไรขึ้นครับ แปลว่าอะไร มั่วแพ้ หรือหลักฐานไม่มี เออโอ้โหคงต้องหาคำตอบกันเยอะเลย นะครับผมไม่รู้ปัจจุบันมันพัฒนาอย่างนะอันนี้เป็นเป็นงานวิจัยเก่าแก่มากแล้วตั้งแต่สมัยโบราณยี่สิบปีแล้วนะครับปัจจุบันน่าจะน่าจะมากกว่าแปดมั้งครับ เอาให้เข้าโปรกันสิบสองก็ยังดี นะครับก็เดี๋ยวผม present ไว้เท่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิรูประบบราชการถ้าเราจะระบบระบบราชการได้นะครับไอ้ที่ผมพูดมายี่สิบสามข้อถ้าแก้ยี่สิบสามข้อนี้ได้หมดจบครับเรา happy ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณฮะท่านอาจารย์สุวิชานะฮะ ก็เป็นประเด็นที่ท่าน สำรวจมาแล้วนำเสนอนะฮะซึ่งก็ ต้องมาจัดลำดับนะฮะว่าเอาอันไหนก่อนอันไหนหลังแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเชื่อมโยงกันนะครับ ก็ อันนี้ได้แจกแจกทุกท่านแล้วใช่ไหมฮะก็อยู่ในมือทุกท่านแล้วนะครับ ครับเราจะมีเวลาถึง สิบสองสามสิบ นะฮะแล้วก็จะเรียนเชิญท่านวิทยากรอีกสามท่านนะครับเพราะนั้นก็ ขอความกรุณาสักสิบห้านาทีนะฮะขอเรียนเชิญท่าน อดีตรองปลัดสำนักสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านพันชัยวัฒนชัยเชิญครับ
ท่านประธานครับแล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาครับในฐานะที่ผมเป็นนักปฏิบัติระบบราชการมาจนเกษียณเมื่อสองปีที่แล้วเป็นทั้งปลัดอำเภอในอำเภอแล้วก็เป็นผอ.กองที่ดูแลอบต.มาแล้วก็โอนมาอยู่สำนักนายกก็เป็นผู้ตรวจแล้วก็เป็นรองปลัดนะครับตอนนี้ก็ไปทำงานช่วยกับสถาบันปิดทองหลังพระเอาแนวพระดำริไปใช้ในเรื่องการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาทำงานกับชาวบ้านเอาชาวบ้านเป็นตัวตั้งแล้วก็ไม่เน้นรับเหมาก็ก็ไปทำงานจังหวัดต่างๆหลายหลายสิบจังหวัดครับตอนนี้ครับก็ไปเรียนรู้ กับประสบการณ์เดิมๆด้วยแต่นี้สิ่งที่ผมจะพูดมี สี่ห้า หัวข้อนะครับ เรื่องใหญ่ๆก็คือว่าระบบราชการมันเป็นยังไงกันนะครับแบ่งกันยังไงนะครับส่วนกลางศูนย์ภาคท้องถิ่นเราจะปรับปรุงมันมีปัญหาอะไรทั้งส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นแล้วเราจะปรับปรุงอย่างไร ประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างไรนะครับแล้วก็ระบบตรวจสอบที่อยากจะเน้นมันยังไงนะครับแล้วผมก็จะเลยไปอีกนิดหนึ่งคืออำนาจอีกอันหนึ่งที่พี่น้องประชาชนยังไม่ได้มีส่วนร่วมมากนักคืออำนาจตุลาการประชาชนควรจะเข้ามาเป็นเป็นจูรี่เป็นลูกขุนในการพิจารณาข้อเท็จจริงคดีอาญาอย่างไรเหมือนกับระบบตรวจสอบเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเน้นไปที่ภาคประชาชนมีส่วนร่วมนะเป้าหมายของผมเนี่ยนะครับ ครับก็มาเริ่มว่าระบบราชการก็เป็นส่วนหนึ่งของของฝ่ายบริหารเป็นเครื่องมือของรัฐบาลยี่สิบกระทรวงแล้วก็ยังมีหน่วยงานของรัฐ ตั้งมาเป็นรัฐวิสาหกิจอะไรเยอะแยะแล้วก็มีองค์การมหาชนอีกเยอะเลยแตกเข้ามาตอนหลังเนี่ยนะนอกจากส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นแต่นี้ปัญหาของบ้านเราเนี่ยก็คือมันรวมศูนย์อำนาจไว้ที่กระทรวงทบวงกรม ตอนผมเป็นผู้ตรวจสำนักนายกเป็นรองปลัดเนี่ยที่ทำเนียบเนี่ยทุกวันอังคารประชุมครม.จะมีพี่น้องเดินทางจาก เจ็ดสิบหกจังหวัดตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วบึงกาฬสุดท้ายมาเรียกร้อง เพื่อจะแก้กฎระเบียบเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องป่าเรื่อง ความไม่เป็นธรรมทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็จะมาแห่กันมาเพราะอะไรเพราะอำนาจมารวมศูนย์อยู่ที่ที่ทำเนียบที่ส่วนกลางที่กระทรวงทบวงกรมนะครับอันนี้คือปัญหาอันที่สองก็คือ ไม่ได้กระจายไปสู่ส่วนภูมิภาคเราปฏิรูปราชการที่พี่ ศรีมาบอกแล้วว่าตั้งแต่ปฏิรูปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ารวบมาเป็นกระทรวงจากมณฑลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอามาให้เป็นกระทรวงแล้วก็ส่งคนออกไปปกครองบ้านเมืองครับนะครับแต่ก่อนก็มีเจ้าผู้ปกครองบ้านเมืองมีเจ้าเมืองอะไรต่างๆแต่นี้ส่วนกลางก็ส่งคนไปนะครับก็เกิดมีผู้ว่ามีเจ้าเมืองอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วก็พัฒนาจนมาเป็นท้องถิ่นเรื่อยขึ้นมาแต่นี้บ้านเราเนี่ยอำนาจมันมาอยู่ที่กระทรวงทบวงกรมเยอะนะครับการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยผู้ว่าเอาไม่อยู่หัวหน้าส่วนจังหวัดเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าอำนาจไปอยู่ที่ส่วนกลางจะเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องดินทรัพยากรต้องมาขอที่แก้มาขอกฎระเบียบขอทิบดีขอปลัดกระทรวงขอรัฐมนตรีหมดเลยอำนาจมันอย่างนี้ แต่นี้แนวทางจะแก้ไขปัญหานี้ก็อย่างที่ที่กปปสมีแนวธงชัดเจนแล้วก็คือต้องให้พี่น้องกลับไปในภูมิภาคให้เขาไปจัดการปกครองตนเองนะตัวอย่างที่เขามีมาก่อนร่างไว้แล้วก็คือร่างพรบเชียงใหม่จัดการปกครองตนเองเขาเสนอเป็นกฎหมายที่ชัดเจนมากก้าวหน้ามากก้าวหน้ากว่ากรุงเทพมหานครเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะยกเลิกภูมิภาค เชียงใหม่จัดการปกครองตนเองเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอธิบายลงนิดนิดหนึ่งก็คือว่าเขาจะให้พี่น้องประชาชนเลือกผู้บริหารเอง เลือกฝ่ายนิติบัญญัติเองเท่านั้นไม่พอครับสิ่งที่ก้าวหน้าที่ดีมากก็คือมีสภาพลเมืองสรรหาจากทุกอาชีพมามาเป็นสภาที่คอยถ่วงดุลสองอำนาจ นี้ก็คืออำนาจบริหารจากผู้ว่ากับอำนาจนิติบัญญัติจากสภานิติบัญญัติในจังหวัดนั้นๆมีสภาพลเมืองมาอีกอำนาจหนึ่ง นะครับคอยมาดูเรื่องนโยบายไม่ว่าพอคุณมาเป็นนายก เทศมนตรีนายกจังหวัดแล้วคุณจะทำอะไรก็เรื่องคุณนี้ไม่ได้ละต้องผ่านสภาพลเมืองก่อนคุณมีวิสัยทัศน์ยังไงจะพัฒนาเมืองไปยังไงคุณต้องผ่านสภาพลเมืองขั้นตอนคุณ พัฒนาจัดซื้อจัดจ้างทำงานอะไรเนี่ยต้องผ่านการดูของสภาพลเมืองสภาพลเมืองนี้จะจะค่อนข้างจะมีมีมีบทบาทมีอิทธิพลมากแต่ว่าต้องพยายามจะสรรหามายังไงนี่ให้สภาพลเมืองเนี่ยคอยถ่วงดุลไม่ให้อยู่ในฝ่ายเดียวกับนายกผู้บริหารท้องถิ่นหรือ ฝ่ายนิติบัญญัติขณะนี้นายกอบตเทศบาลอบจมันมันมันอยู่ฝ่ายเดียวกันหมดมันก็เลย ไม่ได้ฟังประชาชนละนะกรุงเทพมหานครก็เหมือนกันจะต้องมาสรรหาสภาพลเมืองใหม่ เขตก็ไม่ได้ฟังพี่น้องประชาชนเขตขึ้นต่อผู้ว่ากรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเป็นการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษซึ่งเป็นเรามีสองรูปคือกรุงเทพกับเมืองพัทยาอันนี้ก็ต้องกรุงเทพก็ต้องปรับปรุงครับเพราะว่า ประชาชนไม่มีส่วนร่วมเหมือนกันน้อยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องภูมิภาคเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะจะจะมีการเลือกผู้บริหารเขาเองเพราะอะไรครับที่ผ่านมาผู้บริหารก็คือผู้ว่าหัวหน้าส่วนต่างๆส่งไปจากส่วนกลางหมด ขณะนี้ผมอยู่มหาดไทยมายี่สิบปี ในอำเภอผู้ว่าขณะนี้ปัจจุบันระยะหลังๆเนี่ยเปลี่ยนทุกปี <laughs> เปลี่ยนทุกปีความต่อเนื่องไม่มีแล้วก็องค์ความรู้ไม่ได้เก่งกว่าคนในพื้นที่เลยนะครับคนในพื้นที่ไม่ว่าภาคธุรกิจเอกชนนักวิชาการปราชญ์ชาวบ้าน องค์กรต่างๆเนี่ยเขามีองค์ความรู้ที่จะพัฒนาบ้านเมืองเขาที่จะมองเชื่อมโยงไประดับกลุ่มจังหวัดภาคอะไรได้หมดนะอันนี้เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนคนที่ พะเยาเขาบอกว่าทำไมเขาจะเลือกผู้ว่าไม่ได้ในเมื่อกรุงเทพมหานครเลือกได้คนแม่ฮ่องสอนเขาก็บ่นอย่างนี้เขาต้องเสนอกฎหมายร่างนี้ขึ้นมาเพื่อมาเลือกผู้บริหารเองแล้วนะครับแล้วก็คนอำนาจเจริญเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าเจ็ดอำเภอห้าสิบหกตำบลเขามาประกาศที่ ที่ที่ตัวเมืองเลยบอกว่าฉันจะเป็นเมืองธรรมะเกษตรฉันจะปกครองตนเองฉันจะดูแลของฉันเอง ทำไมจะทำไม่ได้เขาทำได้พี่น้องประชาชนเขามีองค์ความรู้ ไปมากมายแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสให้เขากฎหมายยังไม่ได้แก้เท่านั้นเองอันนี้ก็จะแก้เรื่องการรวมศูนย์ก็คือให้ทุกจังหวัดเนี่ยเขาจัดการปกครองตนเองเขาทำได้ครับแล้วทำไมมีอบตยังได้มีเทศบาลก็ได้อบตก็เริ่มมาจากสมัยท่านประชาธิปัตย์นี่แหละท่านชำนิตอนนั้นอะไรเนี่ยก็ช่วยกันผมตอนนั้นก็อยู่ที่มหาดไทยทำไมให้ประชาชนก็ทำได้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมาดูสักหน่อยว่ามันองค์กรเล็กใหญ่จะรวมยังไง จังหวัดจัดการปกครองตนเองเขาจะมีแค่สองรูปก็คือทั้งจังหวัดเป็นท้องถิ่นหมดเลยและอีกรูปหนึ่งข้างล่างก็เป็นท้องถิ่นชนกันจะเป็นอบตเทศบาลชนกันแต่ละ ท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นใหญ่กับท้องถิ่นเล็กเป็นอิสระต่อกันแต่ว่าเชื่อมกันทำงานร่วมกันของใหญ่ไปให้ระดับจังหวัดทำของเล็กก็เทศบาลหรืออบตที่ชนกันทำไป นะแล้วก็จะมีสภาพลเมืองคอยกำกับตั้งแต่ ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นทุกระดับผมยังเชื่อมั่นว่าถ้ามีสภาพลเมืองมากำกับให้อำนาจเขาไป ปัญหาต่างๆจะแก้ได้เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องไม่ฟังพี่น้องประชาชนมันจะแก้ได้เพราะ ก่อนที่คุณจะทำแผนพัฒนาคุณจะต้องยุทธศาสตร์จังหวัดกลุ่มจังหวัดคุณต้องฟังสภาพลเมืองก่อน นะ ทำไปแล้ว implement ไปแล้วทุจริตก็ไอ้นี่มาคอยตรวจสอบประเมินผลก็ไอ้นี่มาตรวจสอบต้องให้สภาพลเมือง ต้องไปหาทางทำดีๆว่าทำยังไงให้สภาพลเมืองทุกระดับเนี่ยตรวจสอบไป นะครับอันนี้ก็จะแก้ปัญหาเรื่องระบบราชการที่ หนึ่งมันรวมศูนย์สองมันซ้ำซ้อนเพราะว่ายี่สิบกระทรวงเนี่ยงานมันซ้อนๆกันเยอะแล้วไปซ้อนกับภูมิภาคตอนนี้ไปซ้อนกับท้องถิ่นตอนนี้ นะฮะน้ำแล้งแฟงลงทำถนนอะไรอบตก็ทำ จังหวัดก็มียุทธศาสตร์จังหวัดทำก็มีงบใครก็อยากได้งบกระทรวงก็ทำมันซ้อนกันหมดเลยแต่นี้ต้องแบ่งให้ชัดเจน ส่วนกลางกระทรวงทบวงกรมจะต้องไปทำเฉพาะเรื่องที่เป็นวิชาการระเบียบกฎหมายเรื่องภาพรวมใหญ่ๆหรือว่าที่ร่างจังหวัดจัดการปกครองตนเองบอกว่า ในพื้นที่เขาจะไม่ทำเพราะเขาเป็นท้องถิ่นจังหวัดเขาจะไม่ทำสามสี่เรื่องเช่นเรื่องศาลนะครับเรื่องต่างประเทศเรื่องจัดเก็บ การเงินการคลังนะครับ เรื่องทหารอำนวยความมั่นคงเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่ทำแต่เรื่องอะไรที่ประชาชนเขาทำได้หมดอะมันไม่ใช่คิดอะไรไปดวงจันทร์นะครับพี่น้องประชาชนเขาคิดได้ทำได้หมดถ่ายโอนจากกระทรวงทบวงกรมไปให้พี่น้องประชาชนเถอะเขาทำได้เชื่อมั่นเขาทำได้ อันนี้ก็จะแก้เรื่องความซ้ำซ้อนเรื่องเปลืองสิ้นเปลืองงบประมาณส่วนกลางก็จะเล็กลงละก็ไม่ต้องไปกลัวว่าขณะนี้เงินเงิน รัฐบาลของประเทศเนี่ยไปเป็นค่าค่าจ้างเงินเดือนทั้งหลายเนี่ยต้อง สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งบพัฒนาแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะล้านล้านกว่าบาทเนี่ยสองล้านล้านกว่าบาทเป็นเป็นเงินพัฒนาประเทศแค่ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไปเป็นเงินเดือนค่าจ้างซะเยอะเลยนะอันนี้ก็ต้องลดลงไปลดขนาดลดภาระหน้าที่แล้วก็ลดกำลังคนลงไปอ้าวแล้วถามว่าไอ้ข้าราชการภูมิภาคผมเคยเป็นนายอำเภอมาจะอยู่ไหนข้าราชการเกษตรสาธารณสุขที่ไปอยู่ภูมิภาคเขาบอกให้คุณเลือกเอาถ้าคุณจะอยู่ในกระทรวงส่วนกลางคุณก็มาอยู่ส่วนกลางถ้าคุณไม่นั้นคุณต้องไปอยู่ในท้องถิ่นในจังหวัด เขามีเงินเดือนให้คุณคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะขอให้คุณทำงานแล้วกันคุณไม่ต้องเลือกว่าคุณจะอยู่ไหนให้อยู่ในพื้นที่ ที่จังหวัดนั่นแหละเชียงใหม่คุณก็ขึ้นกับเชียงใหม่จัดการปกครองตนเองนะยกเลิกภูมิภาคไปแล้วให้คุณไปอยู่ไปอยู่กับเขาทำงานกับท้องถิ่นก็รับใช้พี่น้องประชาชนไป ถามว่า อบจเป็นยังไงอบจเลิกได้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีพื้นที่เพราะพื้นที่เป็นเรื่องของเทศบาลอบตแล้วนะอบจก็เลิกไปซะเราต้องกล้ากล้าที่จะยกเลิกไปเหมือนกับกล้าที่จะให้เลือกผู้บริหารอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ ถามว่าประชาชนมีส่วนร่วมยังไงประชาชนจะต้องเลือกผู้บริหารยังไงไปออกแบบกันดีประชาชนจะต้องเลือกนิติบัญญัติยังไงประชาชนจะต้องมาเลือกที่สำคัญที่สุดคือสภาพลเมืองมาคุมตั้งแต่ระดับท้องถิ่น เทศบาลอบตและท้องถิ่นเต็มพื้นที่จังหวัด แล้วก็จะมาส่วนกลางก็ฝ่ายการเมืองเขากำลังคิดกันอยู่ว่าปฏิรูปทั้งระบบประเทศเนี่ยสภาพลเมืองจะขึ้นมาอยู่ยังไงไม่ใช่ให้ปล่อยมีแต่มีแต่พรรคการเมืองของพรรคการเมืองอย่างเดียว พี่น้องประชาชนทุกอาชีพจะต้องเข้าไปอยู่ในสภาใหญ่กรุงเทพได้ ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ข้าราชการ อาชีพต่างๆต้องให้มีตัวแทนเข้าไปนะครับ ชาวนา ผู้ใช้แรงงานผู้ค้าเล็กค้าใหญ่ค้าย่อยต้องให้เขามีตัวแทนที่นั่งในสภาใหญ่เหมือนกับท้องถิ่นระดับจังหวัดอำเภอก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็อำเภอก็ต้องก็ก็ก็แทบจะในอำเภอก็ไม่ไม่มีความจำเป็นละเพราะว่าพี่น้องประชาชนเขามาทำงานแทนกันได้นะครับตอนนี้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลเป็นยังไงครับระบบตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยน้อยมากเลยเพราะว่าระบบราชการเขาจะตรวจสอบถ่วงดุลเขามีผู้ตรวจสำนักนายกผมเนี่ยเป็นผู้ตรวจสำนักนายกมาหกปีแล้วมีผู้ตรวจกระทรวงกรมส่วนใหญ่ก็ไปตรวจตรวจมีสองอย่างหนึ่งตรวจเชิงเชิงบวกอ่ะคือเสนอแนะติดตามงานมันก้าวหน้าถึงไหนแต่ไอเชิงเชิงที่จะเอาจริงเอาจังเชิงสร้างสรรค์เชิงลบพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่ารู้ว่าทุจริตเขาร้องเรียนมาเนี่ยแล้วคุณสอบข้อเท็จจริงไปแล้วคุณจะกล้าฟันเรื่องวินัยอาญาไหมแพ่งไหมอันเนี้ยไม่ค่อยมีเพราะว่าอะไรไปติดที่ระบบ อุปถัมภ์กันไปถึงปลัดกระทรวงเอ้ยไปทิบดีก็เผาไปแทนที่จะความผิดร้ายแรงไล่ออกปลดออกก็เป็น <laughs> ความผิดเล็กๆน้อยๆตักเตือนว่ากล่าวอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาจะเห็นไหมครับว่าข่าวจากสื่อเนี่ยผู้ตรวจของกระทรวงสำนักนายกผู้ตรวจกรมเนี่ย จะเอาผิดข้าราชการแรงๆนี่แทบจะน้อยมากเลยยกเว้นว่าเขาก็ไปร้องปปชอะไรแต่ว่าเวลาดำเนินคดีอาญาผู้ตรวจพวกนี้ก็ไม่ได้ดำเนินคดีอาญาต้องส่งให้ปปทปปทก็คือเขาจะสอบคดีอาญาที่ข้าราชการต่ำกว่า ซี แปด ลงมาแต่ถ้าปปชนี้ก็สูงกว่า ซี แปด ขึ้นไปเดี๋ยวนี้มีปปทแล้วปปชพวกนี้ก็จะมาทำหน้าที่สอบเรื่องส่งฟ้องคดีอาญาทั้งหลายเหล่านี้นะครับอันนี้แต่ว่าถามว่าประชาชนมีส่วนร่วมไหมก็ยังไม่มีขณะขณะนี้เขาก็มีการเลือกปปชจังหวัดกันนะฮะปปชจังหวัดเนี่ยเขาก็สรรหาก็มีได้ข่าวมีการวิ่งเต้นอีกอะประชาชนก็ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูเรื่องระบบตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็ระบบตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ย ที่จริงๆแล้วก็คือต้องให้สภาพลเมืองที่อยู่ในระดับด้านเขามีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบถ่วงดุลได้เลยนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำดูตั้งแต่นโยบาย การปฏิบัติแล้วก็ผลลัพธ์จากการพัฒนาเนี่ยให้สภาพลเมืองเนี่ยเขามาดูแล้วอันนี้มันจะไปได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ว่าระบบราชการต้องปรับแล้วเนี่ยก็คือ ลดส่วนกลางนะแล้วไปเพิ่มทางจังหวัดปกครองตนเองนะครับให้เลือกผู้บริหารเลือกนิติบัญญัติแล้วก็สำคัญจะต้องมีสภาพลเมืองมาคอยกำกับมันจะแก้ปัญหาโครงสร้างระบบราชการใหญ่ๆได้เยอะเลยเกือบจะเกือบจะแทบจะหมดเลยนะถ้ากระจายอำนาจแบบนี้ลงมานะครับตอนนี้ผมขอฝากไปถึง อีกอันหนึ่งที่หัวข้อสุดท้ายที่จะพูดก็คืออำนาจฝ่ายตุลาการตะกี้เราพูดถึงอำนาจนิติบัญญัติเขากำลังจะไปมีคนจะแก้ละเรื่องสภาเรื่องอะไรก็ว่าไปพรรคการเมืองจะจะแก้ยังไงจะหาสรรหายังไงอำนาจบริหารเราพูดถึงเรื่องระบบครม.แล้วก็ระบบระบบบริหารนี่เราพูดถึงแต่นี้อำนาจนิติบัญญัติประชาชนยังไม่มีส่วนร่วมเลยนะผมเคยเสนอว่า อำนาจ นิติบัญญัติเวลาเกิดคดีอาญาขึ้นมาเนี่ยถ้าให้พี่น้องประชาชนเป็นเหมือนกับเป็นคณะลูกขุนที่อเมริกาก็เคยทำแล้วให้พี่น้องประชาชนมาร่วมสอบกับฝ่ายปกครองก็ได้ฝ่ายตำรวจก็ได้ให้เป็นพนักงานสอบสวนร่วมกันไปแก้ปวิอาญาซะแล้วให้พี่น้องประชาชนเข้ามาสอบข้อเท็จจริงของคดีอาญาทั่วๆไปเลยลองดูสิครับนะครับผมว่าพี่น้องประชาชนเขารู้ว่าในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนในท้องถิ่นในเขตเนี่ยใครมันทำทุจริตเรื่องคดีอาญาลักชิงลักวิ่งชิงปล้นข่มขืนฆ่าอย่างเงี้ยให้พี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมสอบไม่ใช่ปล่อยให้ตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครองสอบฝ่ายเดียวผมว่ามันหมดสมัยแล้วประชาชนต้องมาใช้อำนาจตุลาการด้วยอำนาจที่ศาลเนี่ยประชาชนยังไม่เข้ามาเข้ามาใช้เลยเราจะปฏิรูปประเทศอ่ะเราต้องให้ประชาชนเชื่อมั่นแล้วมาทดลองดูนะให้อำนาจประชาชนเข้ามาสอบคดีอาญารับรองเลยความเป็นธรรมจะจะเกิดขึ้นมากมายมหาศาลนะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าประชาชนทำได้ แล้วเมื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าไอ้นี่ผิดถูกยังไง อัยการตำรวจไปจับมาอัยการส่งฟ้องไปตามข้อกฎหมายศาลต้องตัดสินข้อกฎหมายตามข้อเท็จจริงที่พี่น้องประชาชนเขาสอบขึ้นมานะครับเราเริ่มสิครับเราอยากให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยต้องให้เริ่มทั้งสามอำนาจอำนาจธิปไตยทั้งนิติบัญญัติบริหารตุลาการตุลาการนี่ประชาชนยังไม่มีส่วนเลยผมเป็นปลัดอำเภอเป็นอะไรมาเนี่ยก็อยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนว่าจะดูแลพี่น้องประชาชนจะหาทนายอะไรอย่างไงแต่ประชาชนมาคอยพึ่งอย่างเดียวตอนนี้ตอนนี้ยังขาดมากอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมไปตรวจราชการมานี่เกือบจะทั่วประเทศทำงานเป็นปลัดอำเภอเป็นอะไรมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญต้องแก้ปฏิรูปอันหนึ่งคืออิทธิพลเจ้าพ่อท้องถิ่นมีเกือบทุกจังหวัดนักเลงหัวไม้ ใครไม่เชื่อกูยิงกูฆ่าไล่มาเลยตั้งแต่เชียงใหม่จันทร์ภาคใต้เนี่ยนะอันเนี้ยต้องไปแก้ครับปฏิรูปยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับปปสอิทธิพลท้องถิ่นนี่ร้ายกาจมากเลยประชาชนนะ งานรับเหมาใหญ่ๆเนี่ยกูคุมหมดเลยคนอื่นห้ามกูยิงทิ้ง ใครขวางใครร้องเรียนกูยิงอย่างเงี้ยเรายังไม่พูดกันเรื่องอิทธิพลท้องถิ่น นะครับต้องมีหน่วยองค์กรมาแก้จับไอ้พวกนี้มาดำเนินคดีพิเศษให้มันถอนรากถอนโคนไม่งั้นประชาชนอยู่ไม่สุขหรอกคุณไปแก้อะไรก็ตามแต่ยังปล่อยให้มีอิทธิพลท้องถิ่นเจ้าพ่อบ้านใหญ่เขาเรียกบ้านใหญ่ทั้งหลาย ไล่มาสิเนี่ยขยงขยะพวกนี้บ้านใหญ่ทั้งหมดที่มีปัญหาเนี่ยทั้งสมุทรปราการนครปฐม ปราจีนบุรีในบ้านใหญ่นี่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็อย่างเงี้ยใครขวางไม่ได้ผมจะล่อมันหลายทีแล้วแต่ตำรวจกับอัยการที่ไม่ค่อยเอากับผมตอนผมเป็นผู้ตรวจ ผู้ว่าก็ไม่เคยจะเอาด้วยนะเนี่ยไม่มีหมดเลยบ้านใหญ่พวกเนี้ย ตอนนี้ไปทำงานกับสถาบันปิดทองหลังพระไปพัฒนาที่อุทัยธานีถามที่อุทัยธานีที่มีข่าวใช่ไหมก็บ้านใหญ่ทั้งนั้นเลยนะอย่างเงี้ยเราต้องแก้ด้วยเราต้องมีอำนาจพิเศษมาจัดจำจำกัดนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ว่าปฏิรูปราชการนั้นลดส่วนกลางแล้วไปเพิ่มให้กับ ท้องถิ่นเพิ่มให้ประชาชนนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ประชาชนมาตรวจสอบถ่วงดุลนะครับให้ประชาชนมีอำนาจตรวจสอบถ่วงดุลส่วนคดีอาญานั้นก็ให้ประชาชนร่วมมาเป็นพนักงานสอบสวนคดีอาญาดูสิลองดูสิครับว่าประชาชนเขาทำได้ไหมขอบคุณครับรอบนี้เอาแค่นี้ก่อน
มาก คุณนะครับก็ประเด็นก็ชัดเจนผมไม่ต้องไปสรุปอะไรนะฮะแต่ว่าท่านคนมหาไทยเก่าบอกว่าเลือกตั้งผู้ว่าเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ให้ความเป็นธรรม อย่างทั่วถึงไม่ว่าใครจะอยู่จังหวัดไหนด้วยนะฮะอันนี้ก็ คงต้องไปหารูปแบบแล้วก็วิธีการนะครับ ถัดไปนะฮะผมขอเรียนเชิญท่านท่าน อดีตเอกอัครทูตไทยประจำสหประชาชาตินะครับท่านอัษฎาชัยนามครับกราบเรียนเชิญครับ
ท่านอดีตข้าราชการทั้งหลายนะฮะแล้วก็พี่น้อง ชาวไทยที่รักความยุติธรรมและอยากให้ประเทศเราก้าวหน้าขึ้นไปนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยนะฮะ คือกพกับกพลเนี่ยเป็นหน่วยงาน สองหน่วยงานที่สำคัญที่ดูแลข้าราชการพลเรือนนะฮะ แต่จนกระทั่งบัดนี้นะฮะ การพัฒนาข้าราชการก็ไม่ได้ไปเท่าไหร่ นะฮะผมพูดจากประสบการณ์นะครับผม อ อยู่กระทรวงมาสามสิบห้าปีสามสิบหกปีนะเป็นข้าราชการกระทรวงประเทศส่วนใหญ่นี่ผมอยู่ข้างนอกถึงยี่สิบสี่ปีจากสามสิบหกปีนะฮะก็อาจจะถือว่าถูกในประเทศก็ได้นะฮะแต่ในประเทศแบบนี้ผมชอบเพราะว่าอยู่ข้างนอกนี่เงินเดือนมันดีอยู่ข้างใน นะฮะแต่ว่าเรามีความเป็นอิสระด้วยในการตัดสินปัญหาอะไรต่างๆนะฮะ ผมก็จากประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยนะฮะผมก็ยังเห็นว่า เราข้าราชการนี่ยังเป็นทาสของนักการเมืองอยู่นะฮะ ผมก็คิดเป็นปีๆนะฮะเพราะผมก็มีปัญหากับผู้บังคับบัญชาเยอะ นะฮะทั้งๆที่ผมยังไม่ออกจากราชการผมก็ชอบมีปัญหากับผู้ราชการคุณศรีมาก็คงรู้เรื่องดีเคยเป็นที่ปรึกษา กระทรวงต่างประเทศสมัยผมเถียงกับท่านประธานในเรื่องที่ว่าจะทำโทษข้าราชการคนหนึ่งคนใดหรือไม่นะฮะผมเห็นว่าควรแต่คุณศรีมาบอกว่าอารุ่งรวยไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแต่ต่อไปข้าราชการคนนั้นก็ถูกทำโทษนะครับเพราะว่าทุจริต นะฮะ คือเมืองไทยเนี่ยนะฮะอย่างว่าระบบอุปถัมภ์และเกรงใจกันนะฮะถ้ารู้จักกันอะไรต่ออะไรกันก็ปล่อยกันนะฮะมันก็มีปัญหาถ้าเราไม่รู้จักอะไรก็ซวยไปนะฮะมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมถ้าทำมันก็ต้องมีมาตรฐานเดียวสองมาตรฐานนี่เป็นเรื่องอันตรายสองมาตรฐานสามมาตรฐานนี่นะฮะมันเป็นเรื่องอันตรายที่สุดนะฮะในในสังคมไทยนะฮะบางทีเราก็เข้าใจเหมือนกันว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะฮะมองว่ามันมีหลายมาตรฐานแต่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะฮะแล้วผมก็เคยเจอมาแล้วนะฮะ อันนี้ผมเรียนนิดนะฮะว่า ผมนี่เคยเป็นข้าราชการเป็นสมาชิกคณะกรรมการพลเรือนของสหประชาชาติซึ่งมีหน้าที่ดูแลข้าราชการสหประชาชาติและ ทบวงชำนาญ ที่อยู่ในเครือสหประชาชาติอีกหลายๆหมื่นคนนะฮะเพราะฉะนั้นงานของเขานี่ใหญ่กว่ากพเราเยอะเลยนะใหญ่กว่าด้านนี้โดยมากมายแล้วก็ <coughs> มีอำนาจไม่ใช่ทางระเบียบราชการพลเรือนอย่างเดียวมันเรื่องการเงินด้วยนะฮะผมก็เลยได้มองได้เห็นประสบการณ์หลายๆอย่างซึ่งผมก็ได้ไปคิดนะฮะแล้วก็ดูว่าวิธีจะแก้ปัญหาข้าราชการ